ฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของสายพาน การตรวจสายพานก่อนเริ่มลงงานนี่เป็นส่วนสำคัญมากๆ ก็สายพานจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญมากนะครับของรถเกี่ยวก่อนลงเก็บเกี่ยวนะครับ เราจะต้องเตรียมส่วนที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนอกจากช่วงล่างเราคุยกันไปแล้วนะครับ
ผม
ก็คือตัวสายพาน สายพานมีจำนวนมากในในตัวรถเกี่ยว แต่ละส่วนเนี่ยก็จะควบคุมส่วนต่างๆ ให้ทำงานสอดคล้องสัมพันธ์กัน ให้การเก็บเกี่ยวเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นนั่นเองครับ
อ่าครับก็คือขาดส่วนใดส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับผมเหมือนฟันเฟืองตัวเล็กๆแต่ก็สำคัญนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมารู้ลึกรู้ซึ้งรู้แบบจุกๆกันเลยนะครับผมเรื่องสายพานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพานที่ดีดูยังไงสายพานที่เสียเริ่มเสื่อมสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาได้รู้กันช่วงนี้ช่วงการฤดูเก็บเกี่ยวนะครับถ้าอยากให้เกษตรกรมืออาชีพครับประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับมาดูแลตัวสายพานของเราเดี๋ยวมาเริ่มในส่วนแรกกันก่อนสำหรับส่วนแรกนะครับผมปัญหาเกี่ยวกับสายพานครับและผลเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราตั้งสายพานตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ความสำคัญของตัวสายพานนี้ก็คือก่อนจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวเราต้องเตรียมมันอย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วก็คือตัวสายพานเนี่ยมันจะทำหน้าที่ให้ระบบเก็บเกี่ยว ระบบลำเลียง ระบบนวดเนี่ยทำงานอย่างสอดคล้องสัมพันธ์กัน ไม่ว่าสายพานจะขาดไปแม้เพียงหนึ่งเส้นเนี่ยระบบก็จะหยุดชะงัก คือเราไม่สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของสายพาน
อ๋อ ครับ
การตรวจสายพานก่อนเริ่มลงงานนี่เป็นส่วนสำคัญมากๆถ้าสายพานทุกเส้นพร้อมทำงานเนี่ยท่านก็เท่ากับว่าชนะไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับส่วนอื่นเราต้องเช็คอย่างอื่นต่อด้วย
ครับ
ถ้าสายพานเสียหายระหว่างทำงานเนี่ยมันทำให้ท่านหนึ่งละเสียเวลาสองก็คือเสียเงินในการซ่อมบำรุง
อ่าแต่เสียเงินแน่นอนครับผม
สามโอกาสอันนี้สำคัญมากก็คือท่านต้องเสียเวลาวิ่งไปหาอะไรแล้วก็มาซ่อมทำให้เสียโอกาสในการ
ครับ ใช่ใช่
ทำงานเพิ่มรายได้นั่นเอง
ครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าสายพานเนี่ยจะขาดช่วงไหนตอนที่เราทำงานอาจจะเป็นช่วงดึกเลยนะครับผมเราก็ต้องรอไปอีกวันเพื่อให้ร้านเปิดดังนั้นการเตรียมตัวถือว่าเป็นสิ่งที่อ่ะค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับผม
เตรียมพร้อมดีนะครับผม
อะฮะ